สวัสดีเจ้าเปื้อนๆ วันนี้ครัวสะเบิ้งแบบบ้านๆ ขอเสนอเมนูแกงเลียงหมูเจ้า กับปลาหมึกผัดกระตอยเจ้า เอ้ย บ่ใจ้เจ้า ปลาหมึกกระตอยผัดกะเพราเจ้า เครื่องแกงเลียงมีอะหยังพ่อง มีนี่เจ้า เฮาซื้อผงปรุงรสแกงเลียงมาแล้วนะเจ้า ตั๋วจ้วย แล้วก็เฮามาต๋ำคนเดียวก็จะมีพริก มีกระชาย มีหอมแดง แล้วก็มีกะปิเจ้า มีเห็ดฟาง มีผักกมก้อบ้านเฮา มีหมู แล้วก็มีกุ้งเจ้า อันนี้ก็จะมีข้าวโพดอ่อน มีอันมะน้ำแก้ว มีมะน้อย แล้วก็มีบวบเจ้า แล้วก็มีพริกไทยเม็ดตวยนะเจ้า อันนี้เป๋นเครื่องแกงเลียงนะเจ้า ถ้าเป๋นผัดกะเพราหมึกกระตอยก็จะมีหมึกกระตอยเฮาต้มแล้ว ใบกะเพราเก็บจากบ้านเจ้า บ้านสวนบ้านเฮาเอง แล้วก็มีพริกตี้เฮาต๋ำแล้วเจ้า เครื่องปรุงครบแล้วเจ้า เฮาไปทำกั๋นเลยเจ้า เปื้อนๆ ตวยมาเลยค่ะ เฮาก็มาทำผัดกะเพราหมึกกระตอยกั๋นก่อนเจ้า ใส่ไปเลย ใส่ใบกะเพราไปเลย ผัดหื้อใบกะเพรามันหยอบนะเจ้า ภาษาเมืองมันหยอบ แล้วก็รอมันเดือดแหมสักกำนะเจ้าเปื้อนๆ รอมันเดือดอีกแป๊บนึ่ง เรียบร้อยแล้วเจ้า ตักใส่จานได้เลย อันนี้ง่ายมากๆ เจ้า เฮาจะใส่เป๋นหมูแตนก็ได้นะเจ้า เป๋นหมู เป๋นกุ้ง เป๋นหยังก็ได้ เรียบร้อยเจ้า ผัดกะเพราหมึกกระตอย มาเจ้าเปื้อนๆ มาต่อด้วยแกงเลียง น้ำเริ่มเดือดแล้วนะเจ้า เฮาใส่อันพริกตี้เฮาต๋ำตะกี้ลงไปก่อนเนาะ ใส่ไปสักกึ่งนึ่งก่อนก็ได้เจ้าเปื้อนๆ เผื่อมันแบบมีผงแล้วก็เดี๋ยวกลัวมันเค็มเนาะ ถ้ามันรสชาติมันจืดจะใด เดี๋ยวเฮาค่อยมาเติมทีหลัง เฮาก็คน คนหื้อเครื่องปรุงมันเข้ากั๋น แล้วก็เฮาก็ใส่ผงแก๋งเลียงนี่นะเจ้า ใส่ไปก่อนสัก ใส่ไปหมดเลยเจ้าเปื้อน อันนี้มันเป๋นผงสำเร็จนี่เปื้อนๆ หาซื้อได้นะเจ้า หาซื้อได้ง่ายๆ แล้วก็เฮาก็มาตำเครื่องเพิ่มเอาเนาะ หื้อผงมันละลาย หลังจากนั้นเฮาก็ใส่หมูเจ้า ขออนุญาตใจ๊มือจ้วยเล็กน้อยนะเจ้า ใส่หมู เจ้า ใส่หมูไป แล้วก็ แล้วก็มาใส่นี่เจ้า เป๋นอันมะนาวแก้วเจ้า ใส่มะนาวแก้วลงไป อันนี้เฮามักผักกะเจ้าเปื้อน เฮาก็เลยใส่ ใส่พริกไทย ใส่ทุกอย่างตี้เฮาเตรียมไว้ตะกี้เจ้า ใส่ไปหื้อหมดเลย ถ้าเปื้อนคนไหนบ่ค่อยมักผักก็แล้วแต่นะเจ้า ใส่ทุกอย่างตี้เฮาเตรียมไว้นะเจ้า ใส่ลงไปในหม้อเลย เป๋นแก๋งเลียงหม้อใหญ่มากเลยเจ้าเปื้อน รอมันเดือดแหมกำ แล้วเฮาก็ใส่เห็ดนะเจ้าเปื้อน เดี๋ยวรอมันเดือดแหมกำ เจ้าเปื้อนๆ หม้อแก๋งเริ่มเดือดแล้ว เดือดแหมแล้ว มา ใส่เห็ดฟางลงไปเลยเจ้า ใส่เห็ดฟาง แล้วก็ใส่กุ้งเจ้า อันนี้เฮาอันใส่กุ้งอันนี้เอานะเจ้า ใส่เป๋นกุ้งแห้งตั๋วหลวงเอา เพราะว่าเฮาใส่หมูไปแล้ว แต่ว่าอารมณ์เฮาอยากมีกุ้งนิดหน่อย เฮาก็เลยเอากุ้งแห้งตั๋วหลวงมาใส่นะเจ้า เดี๋ยวเฮาจะมาชิมน้ำก่อนนะเจ้า โอเคแล้วเจ้า บ่ต้องเติมหยังละ เดี๋ยวรอมันเดือดแหมกำนึ่ง เฮาจะใส่ผักกมก้อนะเจ้า แล้วเฮาก็จะยกลงได้แล้วเจ้า เดือดแล้วเจ้าเปื้อนๆ ทีนี้เฮามาใส่ผักกลมก่อได้เลยนะเจ้า นี่เจ้า ผักกลมก่อ ภาษาเมือง เอานี่ ผักกลมก่อนี่เปิ้นเอาใส่ต๋ำมะเขือก็ได้เน่อเปื้อน ใส่แก๋งเลียงก็ได้ ใส่เข้าไป รอผักมันยอบกำเดียวนะเจ้า เฮาก็มาดูแหมกำว่า เห็ดฟาง มะเขือ มะบวบอย่างของเฮามันสุกหรือยังนะเจ้าเปื้อนๆ โอเคเจ้า ปิดหม้อ ตักใส่ถ้วยเจ้าเปื้อน พร้อมเสิร์ฟ แก๋งเลียงหมู สูตรครัวสะเบิ้งเจ้า นี่เจ้าเปื้อนๆ ป้า กิ๋นข้าวกั๋นเจ้า